วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมมือกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนนทบุรี เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงษ์ทองจำกัด จากการเข้าติดตามประเมินผลสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงษ์ทองจำกัด ได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้สร้างสุขปลดทุกข์หนี้นอกระบบประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 พบว่าสหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนจำนวน 10 ล้านบาท ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อเป็นแหล่งทุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับสมาชิก เพื่อปลดหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ ประกอบอาชีพเสริม เพื่อพัฒนารายได้แก่ตนเองและครอบครัว เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี คาดว่าจะมีสมาชิกที่ได้รับประโยชน์จากการกู้ในครั้งนี้จำนวน 42 ราย
กู้ ร้อยละ6 ร้อยละ 4.7 ร้อยละ 4.7 เนี่ยเป็นใช้หนี้นอกระบบ ก็ สหกรณ์ก็เข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ปิดหนี้นอกระบบก็มาเป็นหนี้ในระบบที่ถูกต้องเงินทองก็ยังเหลือ แล้วก็มีกู้ไปลงทุนปรับพื้นที่ครับทำการเกษตร เล็กๆน้อยๆเพื่อ วางแผนในอนาคตเพื่อบั้นปลายชีวิตเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ไปทำการเกษตรไว้รอ ตอนที่ยังมีแรง
ในส่วนของ สวัสดิการที่เพิ่มขึ้นก็มีการออม การฝากเงิน มีหุ้นนะคะ ในเรื่องของการกู้เงิน ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำค่ะ
คุยกับแฟนว่าเอาส่วนที่เรามากู้เงินสหกรณ์เพื่อไปลงทุนออนไลน์ ว่าดอกมันถูกแล้วก็เราจะมีเงินไปใช้หนี้ของสหกรณ์ด้วยเราจะมีเงินเก็บหมุนเวียนใช้ในครอบครัวครับ
ทาง กองทุนเนี่ยมีระเบียบวิธีการที่ดีมาก นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับการควบคุมการติดตาม เราก็เห็นว่าตรงนี้ ก็จะทำให้การใช้เงินให้ความช่วยเหลือสมาชิกเนี่ย สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ในท้ายที่สุดนะครับในนามของสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงษ์ทอง ซึ่งเป็นผู้ใช้บริการกองทุนผู้ใช้แรงงานมานะครับตลอด ต้องบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆสหกรณ์เองรู้สึกซาบซึ้งใจแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณกองทุนผู้ใช้แรงงานแล้วก็คณะผู้ดำเนินงานในเรื่องนี้ตลอดจนเจ้าหน้าที่ของกองทุนทุกคนนะครับ บริการก็ดี <laughs> นะครับ แล้วก็ให้ความสะดวกกับ ผู้กู้หรือสหกรณ์ต่างๆเนี่ยดีมากนะครับ การติดตามการประเมินผลเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ปลอดภัยด้วยนะครับ ทางสหกรณ์ก็ต้องเอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ภาครัฐให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงาน ผมเองในนามของผู้ก่อตั้งสหกรณ์ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ก็ได้เห็นตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ต้องขอ ขอบพระคุณกองทุนผู้ใช้แรงงาน แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงษ์ทองทุกคนด้วยความจริงใจนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ